ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มีข่าวดีนะครับ วันนี้เนี่ย ฟ้าทลายโจรนะครับ เขาได้มีการขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยในบัญชียาหลักด้านสมุนไพร สามารถรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติ เรื่องบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร ฉบับที่ 2 พศ 2564 นะครับ โดยมีสาระสำคัญ ก็คือการเพิ่มเติมรายการยาสมุนไพรอีก 5 รายการ เป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร พศ 2564 นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ยาทำลายพระสุเมรุ ใช้แก้ลมเปลี่ยวดำ เป็นโรคลมชนิดหนึ่ง เกิดจากการกระทบกับความเย็นมากจนเป็นตะคริว ผู้ป่วยมีอาการกล้ามเนื้อเกร็งอย่างรุนแรง กระตุกทำให้เจ็บปวดบริเวณที่เป็นมาก และใช้เป็นยาเสริมเพื่อฟื้นฟูอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง จากโรคอัมพฤกษ์อัมพาต 2. ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนัก เป็นเภสัชตำรับโรงพยาบาล ใช้สำหรับบรรเทาอาการริดสีดวงทวารหนัก 3. ยาสกัดฟ้าทลายโจรนะครับ ใช้สำหรับบรรเทาอาการของโรคหวัด เช่น ไอ เจ็บคอ น้ำมูกไหล มีไข้ 4. ยาสารสกัดฟ้าทลายโจร 5. ยาผงฟ้าทลายโจร ซึ่งสารสกัดฟ้าทลายโจรและผงฟ้าทลายโจรนั้นนะครับ สามารถนำไปใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่มีอาการน้อย เพื่อลดการเกิดโรคที่รุนแรง ซึ่งใช้โดยความควบคุมของแพทย์ และมีการติดตามผลอย่างเป็นระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ ในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับเขาได้มีการเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติ บัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพรเนี่ยนะครับให้ฟ้าทลายโจรเนี่ยนะครับเป็น ยาเป็นพืชสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับที่นำมาใช้ รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการน้อยนะครับเพื่อลดการเกิดอาการที่รุนแรงได้แล้วนะครับ แต่ว่าจะต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ และก็มีการติดตามผลอย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ